สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาเจอกับเล็กนะคะ ครัวแซบซ่านะคะ วันนี้เล็กไม่ได้ทำกับข้าวนะคะ แต่เล็กจะพามาทำลิปบาล์มค่ะนะคะ จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ริมฝีปากเราก็เริ่มแห้งนะคะ วันนี้เล็กก็เลยมีไอเดียว่ามาทำลิปบาล์มกันดีกว่านะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะว่าเล็กมีส่วนผสมอะไรบ้างจ้า วัสลีนเลยนะคะ ก่อนอื่น วัสลีนคือถูกจะแพงก็ใช้ได้หมดนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ถ้วยนะคะ น้ำมันนะคะ น้ำมันนี้คือน้ำมันว่านหางจระเข้นะคะ ที่เล็กเคยทำไปแล้วนะคะ ถ้าใครๆได้ดูนะคะ อันนี้ก็คือสีนะคะ สีส้มนะคะ สีม่วงอ่อนนะคะ แล้วก็สลิงนะคะ สลิงสำหรับทำโดยเฉพาะนะคะทำเครื่องสำอางโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ พลาสติก สำหรับใส่ลิปบาล์มของเรานะคะ ส่วนผสมเราก็มีแค่นี้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูขั้นตอนการทำเลยนะคะ ก่อนอื่นเราเอาวัสลีนนะคะ ใส่ ในถ้วยนะคะ แล้วก็เอาเข้าไมโครเวฟประมาณสัก 10 วินาทีนะคะ ให้มันละลายนะคะ แล้วเรามาดูขั้นตอนกันต่อไปเลยจ้า นะคะ ใส่ในถ้วยเสร็จแล้วเราไปเข้าไมโครเวฟนะคะ อันนี้ก็ละลายแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ใส่ น้ำมันตัวนี้เข้าไปเลยนะคะ เล็กจะทำ2ถ้วยเพราะว่าเล็กจะทำ2สีนะคะ โอเคค่ะ เล็กก็จะใส่นี้คนละครึ่งนะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่คนละครึ่งแล้วนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่สีไปเลยนะคะ คนละถ้วยค่ะนะคะ ถ้าเราใส่สีเสร็จแล้วนะคะ เราก็คนนะคะ ให้เขาเข้ากันนะคะ ถ้าไม่อยากให้มีสีเยอะก็ใส่บางๆก็ได้นะคะ ใส่น้อยๆหน่อย แต่ถ้าอยากได้สีหน่อยก็ใส่เยอะเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วแต่ชอบสีนะคะ เพราะว่าสีนี้เขาไม่ค่อยติดมากเท่าไหร่นะคะ ก็เหมือนกับลิปมันทั่วไปนะคะ แต่ว่ามีความสุขก็เพราะว่าได้ทำใช้เองนี่เลยนะคะ ถ้าใครที่แพ้นะคะ เราลองตรงข้อพับแขนก่อนนะคะ ทาข้อพับแขนก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยใช้จริงนะคะ เพราะว่าทุกคนผิวพรรณไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังเหมือนกันนะคะ ถ้าทำเองนะคะ เล็กเป็นคนผิวแพ้ยากนะคะ เพราะฉะนั้นทำได้ทุกอย่างเลยจ้า นะคะ ถ้าเข้ากันแล้วเราก็มาใส่ถ้วยหนึ่งนะคะ แล้วก็แต่ล้างอันนี้ก่อนนะคะ เนี่ยนะคะ เราใส่เสร็จแล้วเราก็ คนเลยนะคะ คนให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็เอาตัวนี้นะคะ ดูดขึ้นมานะคะ ดูดขึ้นมาแล้วเราก็ มาใส่ในนี้นะคะ โอเคค่ะ นะคะพี่ๆเพื่อนทุกคนนะคะ นี่เราก็เสร็จแล้วนะคะลิปบาล์มของเรานะคะ นะคะลิปมันลิปบาล์มลิปมันของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ตามสไตล์เล็กเลยนะจ๊ะถ้าเราบรรจุใส่ พลาสติกเสร็จแล้วนะคะ เราไปใส่ตู้เย็นไว้สัก10 นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาใช้ได้เลยจ้านะคะ ง่ายๆเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนทุกคนนะคะ เห็นไหมคะ แค่นิดเดียวเราก็สามารถได้ลิปบาล์มตั้งหลายอันเลยค่ะ ใช้ได้เป็นเดือนเลยนะคะเนี่ยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เล็กก็มีแค่นี้นะคะ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะคะ แล้วก็ วันนี้เล็กก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวค่อยมาเจอวิดีโอชุดใหม่เลยจ้า วันนี้เล็กไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคน บ๊ายบายค่ะ